ครับสวัสดี FC สุผู้สุคนครับวันนี้ลุงหลอดมาสรุปผลบั้งไฟนะครับณฐานจุดโนนนกเขาครับบ้านพีพวนหรือว่าบ้านเปาะนั่นเองครับบ้านเปาะ ตำบลคอว่างอำเภอคอว่างจังหวัดยะโสธรนะครับบั้งที่หนึ่งครับสอตะวันลุงครับ แปดสิบสามคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่สองวิทยาการเกษตรนะครับผมห้าสิบคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่สามเพชรพ่นขวาวนะครับสองร้อยหกสิบคะแนน ไม่ผ่านนะครับบั้งที่สี่กุ้งเจริญทรัพย์สามร้อยหกสิบคะแนนผ่านครับบั้งที่ห้าก้องฟ้านะครับสามร้อยสิบคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่หกเฮียน้องสังลุยบวกชัยเมฆานะครับสามร้อยห้าสิบห้าคะแนนเจ้าครับบั้งที่เจ็ดเจเน่าสังลุยนะครับผมสองร้อยห้าสิบคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่แปดอเฉลิมพลนะครับสามร้อยสี่สิบคะแนนเจ้าครับบั้งที่เก้าแดงวีโก้นะครับสามร้อยสามสิบห้าคะแนนเจ้าครับบั้งที่สิบสับสุวรรณนะครับสามร้อยหกสิบสามคะแนนเจ้าครับบั้งที่สิบเอ็ดจอเจริญสุขนะครับสามร้อยเจ็ดสิบคะแนนเจ้าครับบั้งที่สิบสองโกวิทเบิกฟ้านะครับสามร้อยเก้าสิบสามคะแนนผ่านครับ บั้งที่สิบสามเทปากเก่าๆนะครับสองร้อยสามสิบห้าคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่สิบสี่โกวิทเออโกแก่นะครับสร้างบตีได้สามร้อยสิบห้ากับบ่ผ่านคือเก่านะครับผมเชียร์รอบนอกกับบ่ผ่านนะครับ บั้งที่สิบห้ากะรอกน้อยนะครับผมสามร้อยสามสิบคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่สิบหกเบิร์ดอากานะครับสามร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนนผ่านครับบั้งที่สิบเจ็ดซอไพศาลนะครับสามร้อยสี่สิบคะแนนเจ้านะครับบุ้ยนะครับบังไฟนะครับผ่านสามบังนะครับโอ้ยตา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 ยนะครับบางที่มีสิบเจ็ดบังผ่านสามนะครับผมเจ้าหาที่เหลือแพ้เบิร์ดเลยนะครับผมอ่ะแต่ที่ตนแฟนพันไลนะครับอ่ะมืออื่นสู่กันต่อไปนะครับให้กำลังใจกันต่อไปนะครับผมมื้อนี้อากาศมันชื้นนะครับผมฝนตกเบิดขึ้นนะโลดบังไฟมันก็อ่อนนะครับไปบ่ได้นะครับมีเคยมีอาจารย์สร้างบอกลุงหลอดนะครับบังไฟมันอ่อนคันถือฝนล่ะแห้งอ่อนไปกันใหญ่เลยนะครับเอเล่เลยบังไฟพอดี มือพอดีคันถือฝนกลายเป็นอ่อนครับแต่คันบังไฟแห้ง บัดนี้ถือฝนสิกลายเป็นพอดีนะครับอาให้พิจารณาเอาหนึ่งเป็นข้อมูลข้อมูลหนึ่งนะครับสำหรับลุงหลอดมื้อนี้ก็บ่ได้ ไล่จักบังเลยนะครับผมเชียร์ทางต่ำอย่างเดียวสัก สองสามบังก็พอได้ค่าน้ำมันรถ นะครับผมข้อได้ค่ากับข้าวกับพ่อนะครับผมอ่ะ มื้ออื่นสู่กันต่อไปครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ